สวัสดีค่ะ วันนี้ฮันนี่ออนทัวร์มาตะลุยกันที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ที่เหล็กไหลควนเคี่ยมนะคะ นี่คนมากันเยอะมากเลยค่ะ นี่ ช่วงนี้เขาพัฒนานะคะ เขาไม่ให้มีรถจอดขวางการจราจรค่ะ นี่มีคนขับรถรับส่งด้วย มีร้านค้ามากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้มีที่พักมาบริการมีห้องน้ำฟรีให้ด้วยค่ะ ใครมาก็จะเดินทางสะดวกมากมาก นี่คือจุดกางเต็นท์ที่มีให้บริการค่ะ เต็นท์หนึ่งหลังละสองร้อยบาทนะคะ ประมาณ ที่อ่านคร่าวๆไว้ นี่มีห้องน้ำตรงนี้ ให้ใส่ค่าเข้าห้องน้ำไปเอง นี่จุดจอดรถ คนมารอมากมาก นี่เราก็เดินไป เดินไปจากจุดจอดรถ ไปรอเอาน้ำเหล็กไหล ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ห้องน้ำสะอาดมากนะคะ ถึงเป็นห้องน้ำที่ใช้แบบฉุกเฉิน <laughs> แต่ก็โอเคอยู่ นี่ มาเยอะมากเลย เราก็เดิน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 ดุมดุมเข้าไป เดินเข้าไป นี่คนมารอน้ำเหล็กไหลกันเยอะมาก แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะเดินทางไม่สะดวกนะคะ ช่วงนี้เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้คนมาหลากหลายพื้นที่มากๆเลย นี่มีจุดบริการกางเต็นท์ตรงนี้สองร้อยบาทแน่นอน มีห้องน้ำบริการ มีร้านขายของเยอะเลยค่ะ นี่จุดที่ว่ามารับน้ำเหล็กไหล คนก็ยังคงมารอกันเยอะมาก เราเดินทางกันไปจุดรับคิว เดินเข้าไปคิดว่าคนไม่เยอะ แต่เดินเข้าไปเรื่อยๆ โห คนมากันเยอะมากๆเลย ดูนะ นี่เขาไว้ต่อห้าแถว ตอนตั้งแต่ตีสี่เลย โอ้ เช้ามากๆเลย โอ้ คนมารอเยอะมาก บริเวณพื้นที่นี้เคยเป็นสวนยางมาก่อนนะคะ เขาทำเป็นจุดให้คนมาอยู่รอคิวอยู่เป็นพื้นที่นะคะ เพื่อไม่ให้ขวางทางจราจร นี่ คนรอเยอะมาก แต่ใครที่จะมาต้องเตรียมกางร่ม เตรียมร่ม เตรียมอุปกรณ์มาดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะคะ นี่ระหว่างรอ ดูวิวไปก่อน นี่ รอไป รอวนไป นี่ขณะที่ไปถึงจนรอหิว กินข้าวเหนียวหมูปิ้ง หากิจกรรมทำวนไป นี่รอไปผ่านไปสามชั่วโมงแล้ว ก็ยังต้องรอรอวนไป ไปก่อนละ ฝากฮันนี่ออนทัวร์ด้วยค่ะ